สวัสดีครับพวกผม Artistic Gamer นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man ครับ กับการจัดคอมโบ EP 2 ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดทีมแบบคอมโบเบื้องต้นนะครับ ว่าเราควรจะเริ่มต้นกันยังไง แต่ก่อนอื่นผมจะมาแนะนำตัวละครคลาส SR ก่อนนะครับ ว่าตัวละครไหนน่าปั้นแล้วก็ใช้ได้ยาวๆ เพราะถ้าเราปั้นผิดตัวนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ นอกจากเราจะเสียเวลาเสียไอเทมที่ใช้ในการอัพเลเวลค่อนข้างเยอะต้องมานั่งเก็บใหม่กัน แล้วเราก็ยังตามคนอื่นเขาไม่ทันอีกด้วยครับ ก็มาเริ่มกันที่แถวแรกก่อนนะครับกับ Golden Ball นะครับ ตัวนี้มี damage หมู่ค่อนข้างแรงนะครับ แถมยังสุ่มติดสถานะบทขยี้ถึง 2 ตัวนะครับ เป็นเวลา 2 รอบด้วยกัน passive ของมันนะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะบทขยี้มันก็จะคอยสร้าง damage 10%เรื่อยๆครับ เรียกได้ว่ามันคือ Atomic 2 เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มี Atomic นะครับก็สามารถเอาไปใช้แทนกันได้ครับ หรือยิ่งไปจับคู่กันคอมโบกับ Atomic นะครับก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลยครับ เอาไปเคลียร์ด่านก็ไวครับ เอาไปกด PVP ก็โหดสำหรับตัวนี้ ต่อไปสำหรับตัวที่ 2 หน้ากากหวานนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าหลายคนก็เลื่องลือกันว่ามันต่อยหนักมากๆนะครับ มันควรจะไปอยู่ rank SSR ด้วยซ้ำไป มันก็จะไปเหมือนในอนิเมะเปียบเลยนะครับ ก็คือในอนิเมะมันอยู่ rank A อันดับ1นะครับ ซึ่งความสามารถจริงๆของมันอยู่ rank S ครับ มันเป็นที่ยอมรับของ rank S ทุกคนนะครับว่าฝีมือนั้นไม่ธรรมดา แต่มันก็เลือกที่จะอยู่ rank A นะครับ โดยมันให้เหตุผลว่ามันไม่อยากให้พวก rank A หน้าใหม่นะครับที่อ่อนแอปวกเปียกขึ้นไปเป็น rank S นะครับแบบพร่ำเพรื่อจนทำให้สมาคมนั้นมันดูอ่อนแอจนเกินไปนะครับ คือใครที่อยากจะขึ้นไป rank S นะครับก็ต้องผ่านมันไปก่อนเนาะซึ่งมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าฝีมือมันติด top 10 ของ rank S ด้วยซ้ำไป ซึ่งพอมาอยู่ในเกมนะครับมันก็ยังอยู่คลาส SR นะครับแต่ฝีมือของมันนะครับเรียกว่าเก่งไประดับคลาส SSR กันเลยทีเดียวครับซึ่งตัวนี้ก็ไว้ตีบอสแบบเดี่ยวๆครับก็ปั้นไปเถอะครับโคตรคุ้มเลยตัวนี้ ต่อมาตัวที่ 3 ครับ ชื่อมันโคตรจะอ่านยากเลยขอเรียกมันว่ายุงแล้วกัน โดยตัวนี้มันจะมี skill ดูดเลือดให้กับตัวเองครับ แล้วก็เพิ่มเลือดให้กับเพื่อนๆด้วย แล้วมันยังมีคออีกนะครับ คอมันสามารถชุบชีวิตเพื่อนออกมาเลือด 60%เลยครับ เรียกว่ามันเกรียนแล้วก็โหดแบบสุดๆเลยนะครับ แต่หลายคนก็มองข้ามมันไปครับ ตัวนี้โอกาสสุ่มได้ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าได้มาแนะนำให้ปั้นเลยครับ มันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะเอาไว้เคลียร์ด่านท้าสู้ก็ได้เอามาเคลียร์ด่านปกติก็ได้ครับ 3 ตัวนี้ก็ใช้ได้ยาวๆครับมาต่อที่ rank S กันบ้างครับกับฟูบุกิครับ ตัวนี้ก็มีสถานะทนทานด้วยนะครับ นอกจากจะมี damage ที่รุนแรงแบบหมู่นะครับ นอกจากนั้นตัวมันยังมีผลกับสถานะกระหน่ำอีกด้วยนะครับ บางคนนี่ก็เอามันไปยืนแถวหน้านะครับ แล้วก็บอกว่ามันคือแท้งดีๆนี่เอง จริงๆ ตัวมันก็ไม่ได้ถึกถึงขนาดแท้งนะครับ แต่ก็ถึกระดับกลางๆครับ สามารถเอาไปยืนตรงไหนของแถวก็ได้เนาะ นอกจากมันจะมี damage ที่รุนแรงแบบหมู่แล้วนะครับ ยังมีต้านทานนะครับทำให้มันสามารถยืนรับ damage ได้แบบสบายๆเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็น Beast King นะครับ ตัวนี้ก็ใช้กันบ่อยครับ โจมตีแบบ 3 แถวหน้า สร้างสถานะรับ damage แล้วทุกครั้งที่เพื่อนเราทำการโจมตีตัวที่มันติดสถานะรับ damage นะครับ Beast King เราก็จะไปไล่โจมตีเป้าหมายนั้นด้วยครับ สูงสุด 3 รอบต่อ turn เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ เก่งนะครับ ปั้นได้เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นราชาน่านฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ passive ของมันก็เพิ่มโบนัส damage นะครับให้กับเพื่อน 20% ใน 2 turn แรกเนาะ มันจะเป็นตัวช่วยสายทีมที่เน้น damage แบบหนักๆในช่วงต้นเกมนะครับให้จบไวขึ้นนะครับเพราะว่าพวกตัว damage มันก็จะบางๆนะครับยืนได้ไม่นาน นอกจากนั้นมันก็ยังมี skill stun ด้วยนะครับตัวนี้ก็ปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้ครับก็เน้นสายนิดนึงครับถ้าเพื่อนเน้นสาย damage ก็ปั้นครับคุ้มตัวต่อไปก็เป็นตัวฟรีอย่าง G n o นะครับพอเพื่อนเล่นไปช่วงเวลสูงๆนะครับจะรู้สึกว่า G n o มันทำไมกากจังเลยนะครับจริงๆระดับของมันก็อยู่ประมาณระดับ A นะครับแต่ที่ผมจัดให้มันมาอยู่ระดับ S นะครับเพราะว่ามันมีคอนั่นเองครับเพราะถ้ามันไม่มีคอมันก็จะหายใจไม่ออกครับคนละคอแล้วครับหมายถึงคอที่มันแบบเอาไว้ใช้โทรหาเพื่อนกันได้ครับก็ไร้สาระกันมาพอสมควรแล้วครับมาต่อที่ดรจีนัทกันดีครับจะบอกว่าตัวนี้ก็มีคอครับแต่ผมจะไม่เล่นมุกแบบเมื่อกี้แล้วนะครับเขินแล้วครับนอกจากนั้นมันยังมี skill เพิ่มเลือดนะครับ 250% ครับจะเพิ่มให้ตัวเองหรือเพื่อนก็ได้เท่านั้นมันยังไม่พอนะครับเมื่อตัวละครแถวหน้าเราตายมันยังเรียกร่างโคลนขึ้นมาให้เราได้อีกครับเพื่อรับ damage ของอีกฝ่ายนะครับตัวต่อไปคลาส R อย่างมูเมงไรเดอร์นะครับมันโผล่มาร่วมเฟรมกับ SR ได้ยังไงครับก็ถือว่าแถมให้นะครับเพราะว่าตัวมันมีประโยชน์เกินคลาสของมันครับ ก็มาต่อที่ระดับ A นะครับอย่างสมายแมนนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับตี 3 ตัวหน้าครับเอาไว้เคลียร์ด่านท้าสู้นะครับตัวนี้มันมี buff เลือดด้วยเนาะมันจะเด่นไปทาง buff เลือดครับต่อไปที่ฟุเคเกาครับ ก็จะมี skill การโจมตีแบบหมู่นะครับแล้วก็จะสุ่มให้ศัตรูติดสถานะรับ damage ครับ2รอบ passive ของมันนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะรับ damage จะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอเป็นเวลา1รอบครับก็คือทำให้ศัตรูนั้นรับ damage มากขึ้นแล้วก็โจมตีเราเบาลง ตัวต่อไปอย่างอีไออังนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ก็จะโจมตีเป็นหน้ากระดานเรียง3นะครับโดย skill ulti มันจะทำให้ศัตรูติดสถานะบทขยี้ครับและเมื่อเพื่อนเราไปตีตัวฮีโร่ที่ติดสถานะบทขยี้ก็จะทำให้อีไออังนะครับมันได้ buff กระหน่ำเพิ่ม damage ก็คือจะทำให้ศัตรูรับ damage มากขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage ให้ตัวเองไปอีกครับตัวต่อไปก็จะเป็นกอริลลาไซบอร์กนะครับตัวนี้จะมีสถานะทนทานครับดูดซับ damage จาก HP ตัวเอง 20% นะครับแล้วเมื่อในทีมเรานะครับมีสายต่อสู้นะครับจะเพิ่มลด damage นะครับให้กับกอริลลาไซบอร์กอีก 10% นะครับสูงสุดได้ถึง 3 ชั้น ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแทงที่ถึกมากๆเลยนะครับแต่ที่มันมาอยู่ระดับ A นะครับเพราะว่ามันเพิ่มต้านทานให้กับตัวเองนะครับเน้นตัวเองถึกอยู่ตัวเดียวนะครับซึ่งก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนๆให้ถึกตามไปด้วยเลยนะครับเอาไว้สำหรับยืนคู่กับแทงนะครับทีมถึกก็เลยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับตัวต่อไปก็คอมบุอินฟินิตี้นะครับตัวนี้ก็มีสถานะกัดกร่อนครับสร้าง damage 20% ต่อเนื่องจาก damage โจมตี 2 รอบครับและเมื่อศัตรูที่ติดสถานะกัดกร่อนนะครับเคลื่อนไหวก็จะทำให้มันฟื้นฟู HP 3% ครับอ้อลืมบอกไปครับตัวนี้จะเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นผู้ส่งสารจากทะเลลึกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกัดกร่อนเหมือนกันแต่ว่า passive ของมันก็คือเมื่อศัตรูนะครับติดสถานะกัดกร่อนนะครับจะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอเป็นเวลา1รอบครับต่อไปก็จะเป็นเทคนิคการจัด combo ของทีมนะครับว่าเราควรจะเริ่มต้นยังไงเริ่มแรกก็คือสายครับว่าเราจะเล่นสายไหน จริงๆมันก็ไม่สามารถกำหนดได้นะครับว่าเราอยากเล่นสายไหน เพราะเราไม่สามารถรู้นะครับว่าเราจะสุ่มได้ตัวอะไร มันก็จะมีสายพลังครับสาย damage สายถึกเนาะวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเทคนิคของสายพลังนะครับ เพราะว่ามันมี core ของ Genos เป็นตัวหลักครับ ตอนเริ่มเกมเราก็ได้ Genos นะครับมาฟรีกันทุกคนอยู่แล้ว 1 พอเราเลือกสายได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาเลือก core ครับว่าเราจะใช้ core ของตัวไหนเป็นตัวหลักครับ เพราะว่า buff ของ core แต่ละตัวนะครับมันให้เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นทีมเราก็ควรจะมีตัวละครที่มี core อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ พอเราเลือก core ได้เสร็จตอนนี้ในทีมเราก็จะมีตัวละครอยู่ 1 ตัวแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาอ่านเอฟเฟกของ core กันนะครับ โดย core ของ Genos เอฟเฟกขั้นต่ำมันจะให้ค่าพลัง 2 จุดนะครับ เมื่อทีมเรามีคนที่ติดสถานะกระหน่ำ โดยเอฟเฟกนี้จะส่งผลแค่ 1 ครั้งต่อ 1 turn เท่านั้นครับ โดยที่เอฟเฟกขั้นสูงของ Genos นะครับ เมื่อตัวละคร Genos ถึง 2 ดาวครับ มันก็จะส่งผลเอฟเฟกให้ตัวละครในทีมเราเพิ่ม damage อีก 10%ครับ ซึ่งผลจากสถานะกระหน่ำนะครับ ก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้ว ก็สมกับเป็นทีมสายพลังครับ แน่นอนว่าเมื่อ core เป็นของ Genos นะครับ Genos ก็ต้องมี skill ที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ core ครับ skill ulti ของ Genos นะครับคือการโจมตีทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ครับแล้ว passive ของ Genos นะครับเมื่อศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับทำให้ Genos ติดสถานะกระหน่ำครับพอเราอ่าน skill ทั้งหมดของตัวหลักแล้วนะครับเราก็จะไปหาตัวละครที่เชื่อมโยงกันครับก็คือตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ผลกระหน่ำครับก็ได้แก่เกริวกันซุปครับจักรพรรดิเด็กไออันฟุบุกิ แล้วก็มูเมงไรเดอร์ครับตัวละครกระหน่ำยังมีอีกเยอะนะครับแต่ที่แนะนำก็จะเป็น 5 ตัวนี้นะครับที่มันเก่ง ผมก็จะอธิบายเอฟเฟกของตัวละครย่อๆนะครับ โดยที่ตัวแรกเกริวนะครับ มันจะสุ่มผลกระหน่ำนะครับให้เพื่อน 1 คนนะครับ โดยที่จักรพรรดิเด็กนะครับ มันจะให้ผลกระหน่ำกับเพื่อนแถวเดียวกันครับ ส่วน EI อันนะครับ เมื่อมีเพื่อนเรานะครับไปโจมตีตัวละครที่มีสถานะบทขยี้นะครับ ตัวมันก็จะติดสถานะกระหน่ำนะครับ ส่วนฟูบุกินะครับ เมื่อตัวละครมันติดสถานะกระหน่ำครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตี damage ให้มันครับ ส่วนมูเมงไรเดอร์ครับ มันจะ buff สถานะกระหน่ำให้เพื่อน 1 คน ตอนนี้เราก็มาเลือกประเภทของตัวละครก่อนนะครับ โดยตัวละครจำพวกกระหน่ำนะครับ ก็จะมีพลังจิต2นะครับ เทคนิคที่มันซ้ำกับ Genos 1นะครับ อีไออังจะเป็นสายอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มูเมงไรเดอร์เป็นสายต่อสู้ครับ เราก็จะคิดง่ายๆครับ ตัวละครเราขาดตัวละครประเภทไหนบ้าง เราก็เอาตัวละครนั้นเข้าทีมครับสองตัวแรกก็จะเป็นอีไออังกับมูเมงไรเดอร์นะครับ ส่วนเกริวกับฟูบุกินะครับ เรามีตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นครับ ส่วนจักรพรรดิเด็กนะครับ ถ้ามีก็ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันจะเพิ่มกระหน่ำให้เพื่อนถึง 2ตำแหน่งครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะมีตัวละครพวกนี้ไม่ครบใช่ไหมครับ เราก็จะมาหาตัวละครเพิ่ม วิธีหาหายังไงก็หาจาก skill ของ Genos นะครับว่ามันมีเอฟเฟกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเราก็ไปหาตัวละครที่เชื่อมโยงกันอีก หรือเราจะหาตัวละครที่มีเอฟเฟกต์เชื่อมโยงกับทีมกระหน่ำที่เราเพิ่มเข้ามาก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะเอาเอฟเฟกต์ของ Genos ก่อนนะครับ โดย skill 2ของ Genos นะครับมี skill เผาไหม้ครับ ผมก็จะไปหาตัวละครที่มี skill เผาไหม้เหมือนกันครับ ผมก็หามาได้ 3 ตัวนะครับ ที่ผมว่ามันค่อนข้างโอเคครับ โดย 2 ตัวแรกนะครับเป็นระดับ SSR นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันหายากครับ ก็จะมีระดับ SR ครับที่จะหาง่ายหน่อย เราก็มาดู skill ของแต่ละตัวดีกว่าครับ โดยที่ราชาใต้ดินนะครับมี skill แบบตี 3 ตัวหน้าครับ โดยที่ตัวหลักมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ 100%นะครับ และด้านข้างก็จะมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ 50%ครับ ยังมีต่อนะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับ ราชาใต้ดินจะทำการไล่โจมตีนะครับ สูงสุดถึง 3 ครั้งเลยครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นพิกโกโลนะครับที่ตกถังสีครับ skill ของมันก็คือการโจมตีแบบ 3 ตัวหน้าเรียงกระดานครับ มีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ 50%ก็ไปดูกันที่ตัวต่อไปเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นทีเด็ดเลยครับ กับไฟที่ไม่มีวันดับบูไฟครับบูไฟครับ โดย skill ของมันจะเป็นการโจมตี 3 ตัวหน้านะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เป้าหมายหลักจะติดสถานะเผาไหม้ 100%ครับ โดย passive ของบูไฟนะครับ เมื่อสถานะเผาไหม้ของศัตรูหายไป มันก็จะสุ่มสถานะเผาไหม้ติดกับศัตรูใหม่ครับ ก็เป็น passive ที่น่าสนใจมากๆนะครับ เราสามารถจัดทีมเผาไหม้ได้เลยนะครับ แล้วสมมุติว่าเราไม่มีตัวละครที่กล่าวมานะครับ สัก 4-5 ตัวในนี้นะครับ เราก็ยังขาดตัวละครอยู่นะครับ และเราจะหาตัวละครมา combo ยังไงใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ สมมุติเรามีทีมกระหน่ำด้านบนนะครับ แล้วมันขาดตัวอะไรไป ตัวละครที่เราขาดอยู่นั่นก็คือพวกสายแท้งนั่นเองครับ และนี่ก็คือแท้ง3ตัวนะครับที่ผมหาไม่ได้ ผมไม่สามารถหาคลาส SR ได้เลยนะครับ แท้งคลาส SR มันไม่ค่อยมีประโยชน์กับเพื่อนเท่าไหร่นะครับ เลยต้องเป็นคลาส SSR หมดเลย ถ้าถามว่าทำไมต้องมีสายแท้งเข้ามาในทีมนะครับ เพราะว่าทีมเราเป็นทีมพลังที่เน้นเพิ่ม damage นะครับ และทีม damage พวกนี้มันก็จะยืนได้ไม่ค่อยนานใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องมีตัวช่วย และถ้าสมมุติว่าเราจัดเป็นทีมเผาไหม้นะครับ ทีมเผาไหม้เรามีแท้งถึง 2 ตัวนะครับ เราจะเอาตัวอะไรมาเพิ่มดี ผมก็จะแนะนำให้เน้นไปทาง damage ไปเลยเนาะ และนี่ก็คือ damage ที่ผมหามานะครับ ตัวแรกก็จะเป็นทัตซึมากินะครับที่เน้นไปทาง damage ไปเลยเนาะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นโกลเด้นบอลนะครับ จะเน้นทำ combo กับจักรพรรดิหรือไม่ก็อีไออังนะครับ จะเป็น combo บทขยี้นะครับ ตัวที่ 3 ราชาน่านฟ้านะครับ ผมจะให้มัน buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวที่ 4 ก็จะเป็นฟุกเกเทานะครับ skill มันก็คือจะทำให้ศัตรูรับ damage แล้วก็อ่อนแอนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ศัตรูนั้นรับ damage แรงขึ้น แล้วก็โจมตีเราเบาลง ก็สรุปเลยนะครับ วิธีจะจัดทีมให้ดีก็คือ 1 เราต้องดูก่อนนะครับว่าเราเล่นสายไหน 2นะครับเราต้องเลือกตัวละครหลักก่อนนะครับที่มี core 3 หาตัวละครที่มี skill เชื่อมโยงกับเอฟเฟกของ core นะครับหรือว่า skill ของตัวละครหลักครับ ส่วนอุปกรณ์นะคะที่เพื่อนขอมานะครับผมก็แนะนำว่าก็เน้นที่ speed นะครับสำคัญที่สุด อัพไปให้สุดเลยครับมีประโยชน์แน่นอนเปิดก่อนได้เปรียบ 2 ก็จะเป็น damage นะครับส่วนพวกป้องกันต้านทานหรือว่าบล็อกนะครับก็ใส่เป็นตัวตัวๆไปครับเน้นพวกแท้งอะไรเงี้ยครับแถวหน้าหรือว่าตัวที่ต้องการให้ยืนนานๆหรือว่าบล็อกการโจมตีต่างๆนะครับก็ใส่เป็นตัวตัวๆไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทีมสายพลังที่ผมเล่นนะครับ ผมจะตั้งใจกดให้มันติดสถานะกระหน่ำให้หมดทุกตัวนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ EP ต่อไปผมอาจจะทำเป็น combo ของทีม damage นะครับ ซึ่งจริงๆตัวผมก็ยังไม่ครบเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำได้ไหม ผมก็พยายามรีทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ที่ผมหายไปไม่ได้ทำคลิปนะครับ ซึ่งปกติผมก็จะทำคลิปทุกวันนะครับ ตอนนี้ผมก็เลิกรีแล้วนะครับ เพราะคิดว่ามันเสียเวลาครับ เอาเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ก็รอติดตามในช่อง Artistic Gamer ได้เลยครับ
普通のパンチ。